สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้
อีสานเขียวกะห่างหายไปโดน บ่ได้ถ่ายคลิป มื้อนี้กลับมา มาใส่เบ็ด
มาใส่เบ็ด
มาใส่เบ็ดลองเบิ่งครับ 10 แสน ครับ เสี่ยท็อปนี่ล่ะ
มาใส่เบ็ด
จอยทรพีไงครับ ท้าวหัวหงอกก็บ่ได้มาดอก ไปหัวหงอก เพิ่นว่าสิมานำกันอยู่ สิลองมาใส่เบ็ดลองเบิ่ง ก็ติดตามเด้อพี่น้อง มัน เพิ่นว่าปลาทางนี้มันหลายนะ
มันสิค่ำก่อน มันสิค่ำก่อน
มันสิค่ำก่อน นี่ล่ะเหยื่อขี้เดือนครับ เบิ่งขี้เดือน เบิบ ว่าค่ำๆ แน่ ค่อยสิไปเอาเหยื่อเขียดมาใส่ซั่นเด้ ถ้าติดลุ้นนำกันเด้อ สิได้หลายได้หน่อยก็บ่ฮู้ละตอนนี้ แต่สิไปลองใส่เบิ่งก่อน
เกี่ยวหน่อยหลังแท้ เอา
มาพี่น้องมา นำมาเบิ่ง
ไปทางไหน
ไปเจ้ายางไปพุ้นเลยนะพุ้น
คือดังนั้น
โอ้ เบิ่งกล้องเขา
มา มา มาพี่น้องมา
เดี๋ยว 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 ไปเอาไฟก่อน เอาเหมือนจักรก่อนพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้อง
พี่น้อง
เจ้าของนายามคืนเพิ่นบ่แพงเพิ่นน่ะ ยามเว็นเพิ่นแพงอยู่ แต่ยามคืนเพิ่นบ่แพง เอาต้องเฮ็ดให้มันเป็นแกนจักหน่อย บัดทามันสิไปไหลแง่มันถึงหว่างงะ
มาหลายคนเลยพี่น้อง มันใส่ผู้เดียวบ่ได้
มันหก มันบ่คือตะกี้ตะก่อนเนาะ บ่โสภา เบิ่งนี่เสียบเหยื่อ 10 แสนมันเสียบไปเบิ่ง
ครับ เนี่ย ขี้เดียน
ขี้เดียนแดงเลยครับ โอ้ เสีย ไฟยังไงมา
เหมือนก่อนเหมือนก่อนซะเนาะ
ตะเวนแท้
แซ่บ
เนี่ยวิธีเกี่ยวเหยื่อครับ
เบิ่งตัวขี้เดียน
สูบลงไป 1,300 รอบครับ
เอ้ยเว้ยเว้ยเว้ย คาบกึบ บ่มีหลุด ท่านกินติดแล้ว
เบ็ดเป็นร้อย เอามาเป็นร้อยเบ็ดมึงนี่
ไป
ไปหลังที่สองพี่น้อง จำซอยเลยครับ เดี๋ยวมื้อแลงเฮาได้มาลุ้นนำกัน ว่าสิเป็นหมู่คือสิเป็นจ่าแล้วมื้อเนี่ย
คนพูดไปเสียลงไม่เปลี่ยน ยังว่าหมูหลายปลามัน เออ นั่นละ นี่ละปลาดุกนี่
ไม้ต้องห้าม แต่กะใส่เก่าครับ มันค่ำเพิ่นบ่หวง
ค่ำเพิ่นบ่หวง
มันค่ำเพิ่นบ่หวง ปลาเลี้ยงเฮาบ่เอา เพิ่นบ่ได้ปล่อยปลา
ปลาเลี้ยงบ่เอาพี่น้อง
ปลาเลี้ยงมันบ่แซ่บ
แต่ว่าปลาเข็งบ่ได้เลี้ยงหรอกครับ
เฮาก็จะไปลองเบิ่งว่ามันสิปลา มันสิตัวใหญ่ปานใดนะ น้ำใหม่ๆ อยู่ ฝนตกวังเดือนวังหันล่ะ มาเติมกันแน่ครับน้ำ
ครับ บรรยากาศแลงๆ บ่มีแดดเด้อพี่น้อง มื้อนี้ฝนตกครับ ฝนรินๆ ปล่อยๆ ครับ โอ้ย ปล่อยมาใส่ สมัยเก่าครับ สมัยเก่า
<laughs> จัง นี่ละปลาดุกไงอ่ะ แม่นบ่เสีย
แม่น ปลาดุกหากินยามฝนตกนี่แหละ
หาอยู่หากินเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าได้เพิ่นว่าปลาไม้ป่นแซ่บมันสิแม่นบ่
ดึกสัตว์ฮอดนาไผเฒ่าลงไปฮอดนาไผค้านโลดไอ้ตาหน่อยไปนำกันนี่แหละ
มาถือสวย
มันยังค่อยขัง ยามมันค่อยได้ลุ้นนำกัน
ไปนำกันเลย
ของแท้เลยครับ ว่าสิมายายกันเนี่ยมัน
ตัดสินใจไหม มันหกโพด
มัน
ใส่ผู้เดียวมันถางบ่ได้แท้
ครับ เทิงสิใส่เทิงสิถางนะครับ
เทิงใส่เทิงสิถาง เอามัดอันมาก่อน
เดี๋ยวใส่ของเจ้าแล้ว ใส่ของเจ้าก่อน ใส่ของนี่ อันนี้ของเจ้า
มือเบิ่งเบ็ด
เบ็ดเป็นหอบพี่น้อง
เอาผูก อันนี้ผูกของเจ้าไว้
เนี่ยใส่เดียนครับ เนี่ยใส่เดียน สูตรเด็ด นี่แหละครับ เกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้อง โอ้ย คลิปสิได้ลงเรื่อยๆครับ
เอาลงไปหน้าไปข้านเลยบ่
แม่น
เนาะ
ไป เออ ตัดอ้อมเลย
ขั้นกลางก็ได้
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม้ปลาไหลครับ ไม้ปลาไหล บ่ได้ฟันกอเขาเด้พี่น้อง ฟันแปลงที่ฟันมีแต่หญ้าครับ
หางยาว มันหก มันหก
มีที่การเสียบเหยื่อยังคือเก่าครับ บ่มีเปลี่ยน ดึกๆ เสียบห้อย เสียบห้อยเลยครับ
บ่ลงหลากหลาย มีปูกิน
ครับ เอ้ย ลมมาแล้วพี่น้อง ไวๆครับ ฝนจักสิมาบ่มื้อนี้
แปลนดี แปลนดี
เดี๋ยวไปทางไหนพี่น้อง ทางไหนครับ พ่อจ้อย พ่อจ้อยมารอบเด้อพี่น้อง เราสิมาลุ้นนำว่าซั่นว่า เราอยากมาเข้ากล้อง
เรากำลังยาก ของง้อคอก
คลิปนี้ว่าสิบ่ตัดเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าตอนยามสิตัดอยู่
บ่โดนพุ่นวะ
วัดฝีมือไปเลยครับมื้อนี้
ไป
ไปครับ ไป
จ่อเก่าจ่อเนาะ ปลาดุกไง
ทางนี้เนาะ
ตรง ตรงบ่
ตรง
ตรงเลย
เออ ตรงไปเรื่อย เดี๋ยวคือเฝ้าเสีย ไปทางไหนล่ะ
ดูดิ อ้าว ไม่ขี่ ครับ ปุระสิใส่ไปฮอดตีนบ้านเลยพี่น้อง นี่ใส่ยาวได้เลยนี่ บิด
ดุกว่ะ ดุกมาเลยเดี๋ยวนี้
ครับ ใส่
ตอนนี้ก็มืดแล้วพี่น้องเอ้ย ยามเว็นก็ไปเฮ็ดงาน ยามแลงมาหาอยู่หากิน
ยามแลงไปเกี่ยวหญ้าให้งัว
หาเกี่ยวหญ้าให้งัว
ตื่นๆ ปลาคอนี่ เออ อย่าเฮ็ดออกคักหลายมันตื่นด้วย เอาพอดี แม่นบ่ ใส่ ใส่ เฮ็ดไว้ใส่ นวด นวด
นวด นวด
เบ็ดเสี่ยคือบ่คมแท้เสี่ย เบ็ดคือบ่คมแท้
คมนั่งใน
คมในใน
อยากลุ้นปลาไหลบ่พี่น้อง มื้อแลง เน้นไม้หกไว้เด้ เอาละพี่น้อง มาได้ค่อยมาลุ้นนำกันนะครับ ได้ลุ้น ได้ลุ้นครับ
ตัวใหญ่ปะ
เออ ใส่โลครับ ใส่ป่น ใส่ป่น ใส่ป่น
เป็นโลด้วยไหม
ใส่ป่น
โอ้
คือใส่ป่นพี่น้อง
มันปาเมียไปละ
บ่ ใส่ป่นนะพี่น้อง
เห็นดิเสี่ย
เห็นตะลังไปไป
ได้จักแต้มแล้ว
สาม นับสองตัวใส่กันมาได้ซ้ำปลาดุกอยู่ <laughs> ควรใหญ่อะ
เนี่ย มากินคือเก่าเนี่ย
น้ำหน่อยๆ กินเสย <laughs> หมายนะพูดว่ามันสิบ่ถึกดิ <laughs> 100% เลย เอาก่อน ไปฝนรินนะครับ ฝนริน ปล่อยๆ ครับ
ตาก
มีหยังโกงครึ่งหนึ่งวะ เอี้ยนบ่
กินแล้วกิน
เอ้า
เอี้ยนบ่
ปลาดุกติ ดุก ดุกกระดุก เดี๋ยวกลับมารอบนี้ครับ จังแท้
ไปกินข้าวกลับมาบัดนี้เว้ย เห็นบ่ เน่าแล้ว เพราะมันถืกกันนั่นเนาะ ถืกน้ำเนาะ
ก้นตะเทียงพุ้นเนาะ
ติ คิดลาก้นไหนอะ
ทำงานเหรอติ
ไปเลย
ครับ
ไม่ได้เลย ไม่แท้ของแท้เลยตา
ใส่
ใส่ปน
อู้ นี่ล่ะมันพลอย
ใช่ครับ ปลาดุกอยู่ให้นี่หลาย
ปลาดุก โอ้ ดุกใหม่ตัวใหญ่อยู่เนาะ นี่อะไรไป
เอ้า วันนี้สิยามด้วยบ่เนี่ยครับ
มายาม มายาม
2 ทุ่มกว่าแล้ว ฝนกะตก
ฝนกะตกครับ
ตก ฝน ฝนดี
ไปลุ้นนำกันครับ
หลังแรก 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 เอาเลย เดี๋ยว เดี๋ยว เนี่ย
เอาแล้วครับ ทำงานแล้วครับ แต้มแรกครับ
ให้แต้มแรกไงคักวะ บักโล
บักโลครับ บักโล
โล คือ
โอ้ แต้มแรกเข้าไง หลังแรก
หมานเดี๋ยววะ หมานเดี๋ยว
หมานแล้ว หมานแล้ว
ตัวใหญ่ครับ ใส่ป่น ใส่ป่นพี่น้อง
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากิน
แต้มแรกนี่พี่น้อง
เอาหมาน
จอดรถลงเห็นเลยเลยนี่
ปลาไหม เนี่ยมัน
ฝนกะตกครับ
โอ้ มาแล้วครับ มาแล้วครับ
มาแล้ว ใส่เสียงแข่งโอ้ มันไป
<laughs>
เป็นไง
บ่ทำงานครับ แต้มสองบ่ทำงาน ไฟหลีไว้ดีเลย ไฟเบิด
มันเบิดเลย
ไฟจ่อยแนมเบิ่งอยู่เด้
เอื้อนเนาะเนี่ย
เอื้อนอยู่ เขาไม่ในบ้านแล้ว เอาแล้วครับพี่น้อง ทำงานแล้วครับ
แต้มสอง
ทำงานแล้ว
เจ้า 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 เนี่ย ซ้ำกันกับตัวหันละ
โอ้ ครับ แต้มสองครับ
ไว้เลย <laughs> อย่าดึงเด้อ อย่าดึงเด้อ งามด้วยดิ แต้มสองทำงานแล้วครับ
ทำงานแล้ว ปลาค่อใหม่ครับเนี่ย ส่ำนี้ละแซ่บ กินฮอดดูก
เอาไปเบิ่งเนี่ย พี่น้องเอาเบิ่งเนี่ย อันนี้นะครับนี่ ปลากำลังมัน
ครับ พูดอะ
นี่เลย
โอ้ จัง
ต้องเบิ่งใกล้ๆ มันค่อยตัวใหญ่
<laughs> แต้มสองครับ นี่ครับ เว้นสองหลังครับ เจอเลยครับ
งามเลย
ตั้งใจมาถ่ายคลิป ฝนก็ตกห้ำ ต้องได้ถ่ายครับ
ไปพ่อแม่พี่น้องมานำกัน
ยากบ่ได้ก็ต้องได้เบิ่งครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเนี่ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพี่น้อง
เคยยก
เบ็ดนะพุทธดิ <laughs> เบ็ดดวงบางไงคือกล้าอมวะ
ผมว่าใช่อยู่เสีย
<laughs>
ตอนแรกแจ้งซ้ำนี่วะ
แหน่ โอ้ มันแจ้งกว่านี้เด้ ไฟเจ้าน่ะ เฮ้ย มันถือฝนอ่อนเลย มันแจ้งอยู่ว่าหั่นน่ะ
เมื่อกี้มันคืออ่อน
<laughs> ซ้ำบ่มีไฟเลยนะ
ปลาเหรอ ปลาเหรอ
ขี้เดียนเด้
มานะปลานะ
เบ็ดข่อยหมดเพีย มันแจ้งมันอยู่
ปลาไหลครับ
โอ้ย ไว้หัวก่อน
หัวพังยัง
มันหัวปลาไหลมาเลย โอ้
ยังอยู่ดีครับ บ่ทำงานครับ แต้ม <laughs> หว่านเอียนบ่แม่นเด้อ โอ้ ไฟหมด
หาตัวนี้ จับปลา
ครับ ทำงานแล้วครับ เยี่ยมติ
จักวะ อะไรวะ
จงไว้แต่ห้อยได้
เห็นวะ
ปลาไหลล้างกันดึงถอยหลัง
คือขาด
บ่ถืกครับ มินครับ รอบนี้
อะไร
อยู่บ่ บ่อยู่ บ่อยู่ครับ
พูด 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 ไปแล้ว
เห็นแต่หลังไวๆ
เห็นแต่หลังไวๆ พี่น้อง เพราะมันสุด
ปลาไหลออกสิฝนตก
เพราะมันสุด
เน้นบ่ออก เน้นบ่ตกหรอก สุดนี่
สุดอย่างนี้ยังไงมันมา
สุดนี่ ตื่นเด้อ เละ เละ ปลาดุก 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 ลงไป ลงไปเสีย
เดี๋ยวเบิ่งตัวมันก่อนเด้อพี่น้อง มันคือหมูแพงแท้
ลกขึ้นมาโลด
ใส่สวยดุน
โอ้ย ใส่งามเลย พอดี เอา เออ โชว์ โชว์
สามตัว
สามตัวพอดีแหละ ตัวใหญ่
บ่ได้ขึ้นยาก
บ่ได้ขึ้นยาก
โอ้ย จับปลาดุก
ขึ้นมามันกินก้างเลย
พี่น้องเอ้ย เรายังมีบุญอยู่ เพิ่นยังให้อยู่ พี่น้องเบิ่ง ใส่เดียวกันขึ้นนี่
เบิ่งใกล้ๆ คือจังตัวใหญ่ พอดีปันกัน
<laughs>
ตัวนี้แหละ
เดี๋ยวน้ำตาไหล
เบ็ดมันอยู่หมด
ถือว่าบ่เสียเที่ยว
เออ
เนาะ
นี่คนละตัว ไอ้ลูกมันนี่
เนี่ย อันนั้น อันจัง
เออ
อันแดงแดง เออ เต็มแขน เต็มขา เต็ม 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 แต่ว่ามันบ่ไต่บูดเนาะ อ๋อ ได้แต้มแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ถืออยู่ฝั่งนั้น
นี่ไปฝั่งนี้
เออ โอ้ย ไม่มีบุญ ข้างหลัง ปึ๊บ บึบ คือบ่เหมือน เออ พี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก
เดี๋ยวจะหัว
เดี๋ยวจะหัวขอหรอ พออะไรตะกี้ให้แมว
เฮ้ย ข้างหน้าเสียงปลาดิ
ข้างหน้า ข้างหลัง
ตามมือ
นี่บ่ดิ้นเลย มันจะปลาไหล โอ้ โอ้ ตายด้วย มันตาย
ตาย
นี่ นี่ จักวะ
ตายแล้วพี่น้องแมว
โอ้ บักไง โอ้ย งูกิน
ตกใจ
พูดอะงูอะ
มันกินปลาด้วยเหรอ เออ ปลาเข็ง
จับเลยเสีย
ตีนได้หวัด
หางมัน หางมันเกี่ยวไว้นะ พูดอะหัวนี่พูดอะ
คือสิคูณแท้
โอ้ หางมันคาเบียด
เจ้าบ่อีด่ามาแล้ว
ปลาด้วย
โอ้ ไปแล้ว
บักยิ้มแสน
ลงไปแล้วตัว
อะไรกู
อะไร
ปลาไหลมากินงู โอ้ ปลาไหลมากิน
หางกาถึงเด็ดเนาะ
เออ กินเหล็กดอกเพราะมันบ่หลุดเนาะ
บ่หลุดหอนงู มันเอามาพันอีหยังเราหั่นน่ะ
มัน หางมันพันนั่นดอกไปบ่ได้ หางมันพัน
มันกินบ่ได้เลย
ส่ำนี้ก็อยากพัน
ปลาเข็งไงเด้ เข็งเก่า
ตายย้อนงูนี่ล่ะ งูกวนจมน้ำ
บ่ทันได้ตายนั่นเด้ มันหันใจบ่ได้เห็นบ่ งูมานั่นมันน่ะ เดี๋ยวจะกู้ไปแล้วเนาะ ไป
บ่ได้ใส่เหยื่อเขียดเหมือนงู
มืบมืบ
เดี๋ยว
ตาที่
ใส่ไงติ
ไป
ใส่
ใส่ป่น
ใส่ป่นพี่น้อง
ปลาเค็งกับปลาคอดุก
ปลาค่อน้อย
โอ้ เป็นโลว่ะ
เอ้ย เหยียบเหรียญตั้งหัว
เป็นโล
ถ้ามันอยู่โดนนี่ตาย
กินลงไปฮอดหางเนาะ โอ้ ปลดไปยังไง เปิดประมาณกลาง
ปลาดุกตัวใหญ่กว่าปลาค่อเด้เนาะ
ดุกเก่าเนาะ
ดุก ตัวใหญ่ บ่ ดุก
โอ้ ดุกใหม่อะ ต้องใส่โล ใส่ซ้ำ อันเข้าเลยเลย
ฮะ
เข้า
เนี่ย
ต้องลุ้น มาลุ้น
ยกลูก
อยู่ อยู่ อยู่
อยู่
บ่ดิ้นแปลวบ่อยู่
อยู่
ได้หาง
อยู่ ว่าแต่
มันตาย
โจกกัน
บักสิจ้ะ มึงจกเข้าไปเลย มึงบ่ต้องย้าน บ่ต้องตกใจ
พองูเราว่ากล้าจก เหยียบแต่ดวง โอ้ นี่แม่เป็นถือปลาไหม
ก็คือบ่เห็นเลย เจ้าไปสิ เห็นแล้วเลย
มีผาบ่ล่ะ
อยู่รถพุ่นวะ แม่นบ่ จังไปไทยอีก ไปฮอดบ้านเขาเดียว เจ้าจักหลัง เออ ไปเข้าเขียวกันล่ะ ซื้อร้านเดียวกัน เดียวกันเนี่ย